ครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ครับวันนี้เราก็ มาจับผิดนะครับจับผิด ในระบบ NGV Development นะครับเราทำกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นเวลา 7-8 ปีมาแล้วนะครับก็ การ ลองผลนั้นนะครับเราก็จะยึดในเรื่องของการใช้ขวดตรวจความประหยัดแบบเรียลไทม์นะครับ เรียลไทม์ในที่นี้นั่นหมายความว่าเราเห็นด้วยตานะครับแบบตรงไปตรงมานะครับแบบต่อเนื่องนะครับว่าการขับนะครับออกตัวได้เลยครับ การขับนั้นนะครับในสภาพจราจรแบบไหนนะครับจะ สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงในรูปแบบใดนะครับเราจะ จับผิดกันนะครับในด้วยสายตาเรานะครับและก็ขณะนี้นะครับผมก็ได้บันทึกวิดีโอนะครับมอนิเตอร์ให้ท่านผู้ชมได้เห็น กันอย่างต่อเนื่องนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับเราจะไปแนะนำตัวท่านด็อกเตอร์จักริดนะครับ สวัสดีครับท่านด็อกเตอร์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ก็คุณพิสารนะฮะ
นอกจากชื่ อด็อกเตอร์จักริดแล้วนะครับ อยากจะถามว่า ตำแหน่งหน้าที่ท่านประจำอยู่ที่ใดครับ
ครับก็เป็น
สอนภาควิชาอะไรด้วยนะครับ
ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการนะครับโรงเรียนบุญจิตวิทยา
ครับ ครับผม
แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษนะครับมหาวิทยาลัยบูรพา
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็อยู่ทั้งด้านภาคศึกษาศาสตร์แล้วก็ภาค วิศวกรรมศาสตร์นะครับ
ครับ
วิศวะไฟฟ้าครับ
ครับ ครับก็ขอเกริ่นนำนิดนึงนะครับ ท่านดร.จักริดท่านก็ มาร่วมกันวิจัยนะครับโดยท่านดร.จักริด ไม่ได้งบจากทางใดเลยนะครับรวมทั้ง NGV Development ก็ ติดตั้งแล้วเก็บเงินเต็มๆเลยนะครับ ก็ท่านก็ มีใจนะครับที่จะร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องราวของวาระแห่งชาตินะครับในการ ติดตามผลิตภัณฑ์นะครับในการค้นหาผลิตภัณฑ์นะครับว่า สิ่งใด จะตอบโจทย์กับสังคมได้มากน้อยเพียงใดนะครับเพราะว่าเรื่องราวของพลังงาน นั้นนะครับถือว่าประเทศชาติเรานั้น ยังไม่สามารถที่จะขายข้าวและไปแลกกับน้ำมันมาได้นะครับทั้งที่ประเทศไทยนั้น เป็นประเทศที่ ขายข้าวออก สู่ตลาดโลกเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่แย่มากนะครับในการ ใช้พลังงานในประเทศไทยเรานะครับ ต้องมีการพัฒนา ครับในภาครัฐนั้นนะครับประกาศเป็นวาระแห่งชาตินะครับก็คงต้องค้นหากันนะครับว่า สิ่งใดเป็นวาระแห่งชาติตัวจริงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปแนะนำ อาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมพิสารนะครับ
ครับ อาจารย์พิสารนะครับ ครับ ต่อเลยครับ
ครับ
จาก
ผมอยู่แคทเทเลคอมครับ
แคทเทเลคอมนะครับ
ครับ
ครับ ก็ถือได้ว่าเป็น ผู้รู้นะครับในเรื่องของ ยานยนต์นะครับ และก็วิศวะยานยนต์นะครับ ในหมวดของคอมพิวเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ถือได้ว่าวันนี้เรามา จับผิดนะครับ จับผิดในเรื่องราวของการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับ ว่าใน 1 กิโลนั้น อัตราสิ้นเปลือง ใน100 กิโลเมตรขึ้นไปสามารถทำได้หรือไม่นะครับ รถคันนี้เป็น รถ Ranger นะครับ T6 นะครับ ปี 2014 นะครับ ในเครื่องยนต์จุที่ 3.2 นะครับ ก็ถือว่าเป็น